สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านเยอรมันบุฟเฟ่ Uff der U นะคะ อยู่ใกล้ๆกับสนามกอล์ฟยิมคาน่าค่ะ เป็นบุฟเฟ่อาหารเยอรมันสุดคุ้มนะคะสำหรับมื้อกลางวันท่านละ 230 บาท ส่วนมื้อเย็นท่านละ 280 บาทค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ สวัสดีค่ะ ข้างในห้องแอร์ วันนี้เรามาเช้าหน่อยนะคะ ก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นอาหารเยอะแยะเลยนะคะ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์เยอรมันค่ะ หลากหลายมากๆเลยนะคะ บางเมนูก็อธิบายไม่ถูกนะคะว่าชื่ออะไร อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งผัดเนยค่ะอันนี้หน้าตาคล้ายๆไก่นะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำปลีอยู่ในซอสค่ะ อันนี้คล้ายๆขาหมูค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นคล้ายๆมันฝรั่งทอดนะคะ ดูในส่วนของน้ำซอสบ้างค่ะ เห็นไหมคะ ทั้งกะหล่ำปีดอง น้ำซอสเกรวี่ต่างๆ ฉ่ำฉ่ำตามากๆเลยนะคะ เป็ดก็มีนะคะ ไก่ก็มีค่ะ ปลาก็มีค่ะ ปลาทอดก็มีนะคะ แล้วก็ผักเพื่อสุขภาพค่ะ และไฮไลท์ของที่นี่ที่ทุกคนที่ต้องมานะคะ ไส้กรอกเยอรมันค่ะ จุกๆฉ่ำๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นคล้ายๆกะหล่ำปลี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อาหารน่าทานมากๆเลยนะคะ <coughs> นี่ก็เป็นความหลากหลายของอาหารที่ร้านอาหารเยอรมัน Uff der U ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมในเมนูของสลัดแล้วก็ของหวานบ้างนะคะ อลังการยิ่งกว่าค่ะ